ข่าวใหญ่ที่สหรัฐครับเป็นเรื่องของคดีที่เราทราบก่อนหน้านี้แล้วว่าคณะลูกขุนเนี่ย
อืม อืม ครับ
ลงความเห็นว่า ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความผิดในคดีเงินปิดปากแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีพัฒนาการล่าสุดคือเป็นวันที่ผู้พิพากษาสั่งว่ามีจะลงโทษอย่างไรใช่ไหมคุณนพรัตน์
อืม ใช่ ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าผู้พิพากษานครแมนฮัตตันที่ดูแลคดีนี้นะครับ ก็ยืนยันคำตัดสินของคณะลูกขุนในวันศุกร์ครับว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความผิดจริงในคดีเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ แต่ตัดสินไม่ลงโทษใดๆนะครับคุณรัฐพล ซึ่งการตัดสินนี้ก็เปิดทางให้กับทรัมป์สามารถก้าวเดินเข้าสู่ทำเนียบขาวใน สิบ วันข้างหน้าได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าอาจต้องโทษจำคุกหรือว่าต้องจ่ายเงินค่าปรับใดๆในคดีนี้อีกต่อไปหรือไม่นะครับโดยการตัดสินความผิดและลงโทษด้วยการปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขหรือว่า unconditional discharge นี้นะครับ ถือเป็นการปิดฉากคดีที่เขาบอกว่าฉีกบรรทัดฐานกระบวนการทางกฎหมาย ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นภาพทรัมป์ซึ่งบอกว่าเป็นทั้งอดีตประธานาธิบดี และว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐที่ถูกฟ้องว่ากระทำความผิด สามสิบสี่ กระทง ได้ขึ้นให้การในการไต่สวนคดีเป็นเวลาเกือบ สอง เดือน และสุดท้ายก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในทุกกระทง สุดท้ายได้กลับมาตำแหน่งผู้นำประเทศในสมัยที่สองอีกครั้ง แม้ว่าการไต่สวนฟ้องร้องต่างๆนั้นจะยืดยาว แล้วก็มีการเปิดโปงข้อมูลที่เขาบอกว่าไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่มากมายเกี่ยวกับความพยายามในการล้มคดี ก็ทั้งหมดนี้พิสูจน์ได้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสหรัฐได้เลยนะครับ ในส่วนของคดีเงินปิดปากดาราหนังผู้ใหญ่ที่ว่านี้ถ้าใครจำไม่ได้ครับก็ทบทวนให้ฟังว่าผู้พิพากษาฮวนเอเมอร์ชานเนี่ยสามารถสั่งจำคุกทรัมป์ได้เป็นเวลาสูงสุดถึง สี่ ปีเลยนะครับคุณรัฐพล แต่ว่าเลือกที่จะเลี่ยงปัญหาที่บอกว่าจะเกิดมาจากเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญ ด้วยการยุติคดีนี้เสีย และเพียงทำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าทรัมป์คือคนแรกในประวัติศาสตร์อเมริกาที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาแต่ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีครับ ทางผู้พิพากษาเมอร์ชันกล่าวด้วยว่าได้พิจารณาปัจจัยต่างๆอย่างดีก่อนจะตัดสินลงโทษก็คือไม่ลงโทษนะครับในคดีของทรัมป์แล้ว แต่การคุ้มครองทางกฎหมายในฐานะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเขาบอกว่าคือปัจจัยที่ลบล้างปัจจัยอื่นๆจนหมดสิ้นแต่เขาบอกว่าแม้จะมีการคุ้มครองทางกฎหมายต่างๆที่เขาบอกว่าครอบคลุมมากเป็นพิเศษเช่นนี้สิ่งหนึ่งที่อำนาจของรัฐธรรมนูญไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือการลบคำตัดสินของคณะลูกขุนนั่นเองครับทรัมป์ก็ได้ร่วมรับฟังคำตัดสินของศาลแบบออนไลน์นะครับจากบ้านพักในรัฐแคลิเอ่อรัฐฟลอริดานะครับแล้วก็ออกมาโต้ด้วยว่าการดำเนินคดีและตัดสินลงโทษในคดีอาญานี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากๆและยืนยันว่าตนไม่ได้ก่ออาชญากรรมใดๆครับ ว่าที่ประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันนี้ยังคงวิพากษ์วิจารณ์คดี นี้ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในสี่คดีอาญาที่มาถึงขั้นตอนการไต่สวนในศาลได้ หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคดีเดียวด้วยนะครับ
ครับ
โดยระบุว่านี่คือการล่าแม่มดทางการเมืองที่มีเป้าหมายทำลายชื่อเสียงของตน เพื่อว่าตนจะได้แพ้การเลือกตั้ง แต่ก็เห็นกันชัดว่ามันไม่ได้ผลเลยนะครับ ทรัมป์ยังเรียกคดีดังกล่าวว่าเป็นการใช้กระบวนการยุติธรรมต่างอาวุธโดยรัฐบาล และบอกว่าเป็นความน่าอับอายขายหน้าสำหรับนิวยอร์กด้วยนะครับ นอกจากตัวทรัมป์แล้วผู้ที่ปรากฏตัวในการรับฟังคดีนี้ก็คือท็อดด์ แบลนช์ทนายความนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยชวนมานั่งเก้าอี้ระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมในรัฐบาลใหม่นี้ด้วย แล้วท็อดด์ แบลนช์ก็กล่าวว่าในทางกฎหมายแล้วคดีนี้ไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำ แล้วก็ย้ำแผนการที่บอกจะยื่นอุทธรณ์ซึ่งก็บอกไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าสุดท้ายผู้พิพากษาไม่ได้สั่งลงโทษใดๆนะครับ ทางอัยการนี่ก็ได้เดินเรื่องเอ่อยื่นเรื่องฟ้องมาที่เป็นคนที่ยื่นเรื่องฟ้องทรัมป์นะครับก็ไม่คัดค้านการตัดสินของผู้พิพากษาเมอร์ชานที่ไม่สั่งจำคุกหรือสั่งปรับ แล้วก็กล่าวในวันศุกร์ด้วยว่าสนับสนุนการตัดสินไม่ลงโทษนี้ แต่ว่าอัยการโจชัว สไตน์กลาสได้ออกมาโต้คำวิจารณ์ของทรัมป์ทันทีนะครับได้บอกว่า ผู้ที่เป็นอดีตและว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้ร่วมในกระบวนการบ่อนทำลายความชอบธรรมของกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอดนะครับเขากล่าวด้วยว่านอกจากทรัมป์จะไม่สำนึกผิดแล้วยังคงแพร่กระจายความรู้สึกดูถูกเหยียดหยามคำตัดสินของคณะลูกขุนและกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ยังออกมาเรียกร้องให้มีการตอบโต้แก้เผ็ดทุกคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ซึ่งรวมถึงการเพิกถอนสิทธิ์ในการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาเมอร์ชานด้วยซึ่งอัยการสไตน์กลาสบอกว่าทั้งหมดนี้ล้วนก่อความเสียหายหนักต่อความเข้าใจของสาธารณชนต่อกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายตกอยู่ในอันตรายนะครับในคดีนี้ย้อนไปหน่อยว่าถูกกล่าวหาว่าปลอมแปลงข้อมูลทางการเงินช่วงก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันสิบหก เพื่อปกปิดค่าใช้จ่ายมูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์ที่ใช้ในการปิดปาก Stormy Daniels อดีตดาราหนังผู้ใหญ่เรื่องความสัมพันธ์ลับของทั้งสองคนเมื่อปี สองพันหก นะครับซึ่งทรัมป์ก็ยืนยันตลอดว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศใดๆกับแดเนียลส์และโต้ว่าศัตรูทางการเมืองของตนต่างหากที่ปั่นเรื่องขึ้นให้กลายมาเป็นคดีความเพื่อทำลายตนทั้งนี้ผู้พิพากษาเมอร์ชานซึ่งก็เป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตนะครับเลื่อนกำหนดตัดสินการลงโทษทรัมป์มาหลายครั้งจนถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประกาศว่าจะตัดสินในวันศุกร์นี้เองโดยให้เหตุผลนะครับว่าต้องการให้สิ้นสุดกระบวนการนี้เสียทีแล้วก็อธิบายในคำบันทึกคำตัดสินว่าพยายามสร้างสมดุลระหว่างความต้องการขึ้นบริหารประเทศของทรัมป์กับคำพิพากษาที่ให้การคุ้มครองประธานาธิบดีสหรัฐของศาลสูงและการให้ความเคารพต่อคำตัดสินของคณะลูกขุนรวมทั้งความคาดหวังของประชาชนที่ว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายจึงนำมาซึ่งคำตัดสินไม่ลงโทษในครั้งนี้นะครับทางทีมทนายของทรัมป์นี่ก็พยายามที่จะไม่ให้ผู้พิพากษาเมอร์ชานทำการตัดสินลงโทษตามแผนนะครับแต่ก็ผิดหวังไปเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันพฤหัสบดีตุลาการศาลสูงมีมติห้าต่อสี่ปฏิเสธคำร้องขอให้มีการเลื่อนคำตัดสินคดีนี้ออกไปครับคุณรัฐพล
ครับก็ใครที่สงสัยว่าคดีนี้เนี่ยจะมีบทสรุปออกมาอย่างไรนะครับวันนี้ก็ได้เห็นบทสรุปนะครับแล้วก็
อืม
คดีอื่นๆเนี่ยก็น่าจะฝ่อไปนี่คือบทสรุปเรื่องของคดีความของโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดนะครับ
ครับ